กาอยากเป็นหงส์กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าเขียวชอุ่ม ทะเลสาบใสสะอาด มีนกตัวหนึ่งชื่อว่า เจ้ากาโคร มันเป็นกาสีดำ ขนแวววาว เสียงร้องของมันเป็นเสียงกากาก ไม่หวานเหมือนนกอื่นๆ วันหนึ่ง ขณะเจ้ากาโครกำลังบินไปหาน้ำกิน มันก็บินผ่านทะเลสาบอันกว้างใหญ่ และที่นั่นเองมันก็เห็นฝูงหงส์สีขาวกำลังลอยตัวอยู่กลางน้ำ ขนของพวกมันขาวสะอาดตา มันวาววับในแสงแดดอ่อนๆ เสียงร้องของพวกหงส์ก็อ่อนหวานนุ่มนวล ดูสง่างามราวกับเจ้าหญิงแห่งสายน้ำ กาโครบินวนดูอย่างหลงไหล โอ้ ทำไมหงส์ถึงได้ดูสวยงามและสง่างามได้ขนาดนี้นะ ข้าดำ ข้าร้องเสียงไม่ไพเราะ ข้าไม่น่ารักเลยสักนิด มันถอนหายใจเบาๆ แล้วบินกลับไปนั่งบนต้นไม้เงียบๆด้วยความเศร้า แต่แล้ววันต่อมา เจ้ากาก็มีความคิดขึ้นมาในหัว ถ้าข้าทำตัวเหมือนหงส์ล่ะ ถ้าข้าลงไปว่ายน้ำแบบพวกเขา ข้าอาจจะกลายเป็นหงส์ก็ได้นะ มันจึงปีนกระโจนลงไปในทะเลสาบ ตูม น้ำกระจายเป็นวงใหญ่ เจ้าหงส์หลายตัวหันมามองด้วยความงุนงง ส่วนเจ้ากาก็กระพือปีกอย่างยากลำบาก พยายามว่ายอยู่ในน้ำ แต่มันไม่ถนัดเลย น้ำเย็นเฉียบซึมเข้าขนสีดำของมัน ขนของมันไม่กันน้ำเหมือนพวกหงส์ แถมมันยังว่ายน้ำไม่เก่งอีกด้วย <coughs> น้ำเข้าปาก อ้อย ข้าหนาวมาก มันตะกุยน้ำพัลวัน พยายามกลับขึ้นฝั่งอย่างทุรักทุเล เมื่อกลับขึ้นฝั่งมาได้ เจ้ากาก็นั่งหอบหายใจ ขนเปียกโชน หยดน้ำหยดติ๋งๆ พวกหงส์ที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็ไม่หัวเราะเยาะ กลับพากันส่ายหัวเบาๆ และหนึ่งในนั้นพูดขึ้นอย่างใจดีว่า เจ้ากา การอยากเป็นคนอื่นไม่ใช่เรื่องผิด แต่การที่ไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ตนเองมีต่างหากที่น่าเสียใจ เจ้าบินเก่งกว่าเราตั้งเยอะนะ เจ้าตัวเล็ก คล่องแคล่ว และสามารถอาศัยได้ในหลายๆที่ที่เราทำไม่ได้ แค่เจ้าไม่ใช่หงส์ก็ไม่ได้แปลว่าเจ้าด้อยกว่าหงส์นะ เจ้ากาเงียบไปครู่หนึ่งแล้วหันมามองปีกสีดำของตนเอง มันเริ่มนึกถึงท้องฟ้าที่มันบินผ่านมาแล้วนับไม่ถ้วน ต้นไม้สูงที่มันเคยเกาะ เสียงร้องของมันที่แม้จะไม่หวาน แต่กลับเรียกเพื่อนฝูงให้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเสมอ เจ้ากายิ้มออกมาเล็กๆ บางทีการเป็นตัวของตนเองก็ดีเหมือนกันนะ จากวันนั้นเป็นต้นมา เจ้ากาก็ไม่พยายามเป็นหงส์อีกเลย แต่มันตั้งใจจะเป็นกาที่ดีที่สุดในแบบของตนเอง แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ อย่ามัวแต่เปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น จนลืมคุณค่าของตนเอง เพราะทุกคนล้วนมีความงามในแบบที่ตนเองเป็น และจงมั่นใจในตนเอง จบบริบูรณ์